อย่างที่เห็นนะฮะอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ ผม ก็ เปิดกล่องมา
ผมมีสินค้ามาเสนอครับพี่ครับผมวันนี้ผมมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมแล้วก็มีผ้าห่มนะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับวันนี้ราคาเงินผ่อน สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมวันนี้ผมมานำเสนอสินค้าให้คุณพี่นะครับผมครับผมคุณพี่คุณพี่ผู้หญิงออกมาดูเลยครับผมเย้ยหยอกครับหยอกหยอกแกให้เฉยครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ในคลิปตอนนี้พอดี แบตไมค์ผมหมดนะฮะก็ เสียงก็เลยไม่มีเสียงนะฮะ ก็ขอเป็นการบรรยายแทนแล้วกันนะครับผม ครับพอดีผมเจอสหายท่านหนึ่งนะฮะอยู่อำเภอชุมแพนะครับผมก็ตาม สหายท่านนี้มาเรื่อยสหายริมทางท่านนี้มาเรื่อยผมเห็นแกปั่น จักรยานนะฮะเก็บของเก่ามาเรื่อยนะครับผม ผมก็จอดรออยู่ ด้านปากซอยตรงนี้นะฮะ แต่ทีนี้แกก็ทีนี้แกก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปในพื้นที่ว่างเป็นป่านะฮะตรงตรงด้านซ้ายมือนะฮะตรงด้านซ้ายมือนะฮะ ผมก็ตามเข้าไปนะฮะหลังจากนั้นมาผมก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งฮะ สักสักพักหนึ่งผมก็ตามเข้าไปนะฮะ ผมก็เดินเข้าไป ลุย ป่าหญ้าเข้าไปนะฮะ อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ก็ลุยป่าหญ้าเข้าไปฮะก็หิ้วของเข้าไปครับกับหลานชายนะฮะ ผมก็ลุย เพื่อจะเอา ข้าวสารอาหารแห้งนะฮะไปมอบให้ พี่สายท่านนี้นะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปผมก็ได้สอบถาม ทางร้านส้มตำด้านข้างที่ผมจอดรถอยู่นะฮะว่า สหายริมทางท่านนี้เป็นใครมายังไงนะฮะก็เขาก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันนะฮะ ก็มาอยู่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ อยู่ในสองคนด้วยนะครับที่สำคัญอยู่สองคนด้วยอยู่กับอยู่กับอยู่กับเมียเขานะครับผมอยู่กับเมียเขา นะฮะ เนี่ยผมก็เดินเข้าไปนะ ก็เรียกพี่เขาพอดี เรียกน้าเขาพอดีไม่ใช่พี่นะฮะ ครับน้าสวัสดีครับผมนะผมก็ทักทายครับผมผมก็ แสดงตัวจับกุมไม่ไม่ใช่ครับผม <laughs> ผมก็แสดงตัวว่าเราคือสหายริมทางนะฮะก็ มีของมามอบให้นะฮะ ผม ขอแกนั่งคุยด้วยหน่อย นะฮะ อย่างที่เห็นนะฮะอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ ผม ก็ เปิดกล่องมา
ผมมีสินค้ามาเสนอครับพี่ครับผมวันนี้ผมมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมแล้วก็มีผ้าห่มนะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับวันนี้ราคาเงินผ่อน สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมวันนี้ผมมานำเสนอสินค้าให้คุณพี่นะครับผมครับผมคุณพี่คุณพี่ผู้หญิงออกมาดูเลยครับผมเย้ยหยอกครับหยอกหยอกแกให้เฉยครับผม
แกนะฮะ อยู่กันสองคนสวัสดีครับผมนะครับผม ก็ สอบถามแกว่าเก็บของทุกวันหรือเปล่าครับผมบางวันก็ เก็บของ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ เก็บไปก็ไปซื้อกินนะฮะ ซื้อ ข้าวกินนะฮะ คนจ้างก็ ทำงานก็ ก็ไปนะฮะทำอยู่ละแวกนั้นก็ได้ค่าแรงใครจ้างก็ไปหมดนะฮะ สภาพความเป็นอยู่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ นะฮะก็ อยู่ในไม่มีน้ำไม่มีไฟนะฮะไม่มีน้ำไม่มีไฟนะฮะ เวลาเก็บของได้มาแล้วก็จะมากองกองไว้นะฮะคัดแยกนะฮะ ตรงตรงบ้านที่อาศัยเนี่ยฮะ นะครับ ผมได้สอบถามอ่า ว่าแกชื่ออ่าน้าตาดำนะฮะ น้าตาดำแกบอกว่าแกก่อนที่แกจะมาอยู่นี่แกก็อยู่อาศัยอยู่บ้านร้างนะฮะอยู่บ้านร้างบ้างนะฮะ อยู่บ้านร้าง แต่เขาก็ไล่ที่นะฮะเขาก็ไล่ที่เพราะเจ้าของที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของเขานะครับผม
ใหม่ มันน่าเกลียดเดินบ้านเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
น่าเกลียดบ้านเพิ่นน่ะ
ครับ
บัดนี้มาอยู่บ้านร้างก็บ้านเจ๊กอีกล่ะบัดนี้เพิ่นว่าตาฟ้าวย้ายเด้อข้อยสิเอารถมาไถเกตออก
อืม ครับ
มันมันนั่นน่าเกลียดว่าซั้น
ครับนั่นแหละครับแกก็เลยต้องย้ายมา ระหกระเหินกับเมียมาอยู่ที่นี่นะฮะ มาอยู่ที่นี่ก็เป็นที่ดินว่างเปล่าของผู้ใจบุญนะครับเจ้าของที่เขาใจบุญเขาก็ให้อาศัยอยู่นะฮะแต่ก็ไม่มีน้ำมีไฟนะฮะ ก็ใช้ ผ้าใบ ป้ายไวนิลเก่าๆที่เก็บมาก็มา ทำเป็นหลังคาบ้างนะครับผมทำ กันแดดกันฝนบ้าง นะฮะ ก็ อยู่ตรงนี้ก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ให้แกอยู่นะฮะ ครับผม บางวันก็มีคนจ้างแกก็ไปอย่างที่แกบอกนะครับ ฝนตกก็อยู่ลากยากลำบากหน่อยนะครับผม ก็น่าน่าเห็นน่าสงสารน่าเห็นใจนะฮะ ครับผม สภาพความเป็นอยู่นะฮะ ครับผม ครับผมก็พูดคุยกับน้าตาดำกับภรรยาแกพอประมาณนะฮะ ครับผมก็ได้ช่วย ให้เงินแกไปอีก ห้าร้อยบาทนะครับผม เผื่อแกไปซื้ออะไรนะครับผมครับผมตามกำลังผมเองนะครับผม ครับผม นี่แหละครับผมคนเราถ้ารู้สึกว่าท้อแท้หรือ หรือหมดหนทาง ท้อกับงานท้อกับการใช้ชีวิตให้ให้ดูคนที่ยังลำบากกว่าเรา ก็มีนะฮะในสังคม นี่ครับแทบจะมีบ้านอยู่กันเลยนะครับ ขอให้ทุกคนน่ะสู้ๆนะครับผมผมก็บอกว่าผมเป็นกำลังใจให้แกทั้งสองคนนะฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะแวะ ผ่านมาผมจะแวะมาหาแกอีกนะฮะก็มามีอะไรก็จะมาฝากอีกนะครับเช่นเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับชีวิตไม่สิ้นนะดิ้นกันต่อไปนะครับผม เรายังหายใจอยู่นะครับผมสู้ๆครับผมสวัสดีครับผม
Wow.
คิดฮอดเจ้าเด้อคิดฮอดเจ้าเด้อ
เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน อย่าลืม
เราไม่ได้เจอกันนา
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมด
น
ด้วยนะครับ